อ่าเนี่ยครับ ไม่มีเสียงที่ร้อย ไม่มีเสียงแล้ว แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยวได้ตามปกตินะครับ มีเสียงตามปกติอ่าให้ดูอ่ามีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่เก๋นะครับ ที่เอารถ TOYOTA COMMUTER Euro ห้า ตัวล่าสุด มาให้เราติดตั้ง Cruise Control แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษก็คือตัวตัดเสียงเตือนที่ความเร็วร้อยนะครับ ตัวตัดเสียงเตือนที่ความเร็วร้อยเนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษอีกหลาย ๆ อย่าง จะมีอะไรบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับเดี๋ยวถึงถนนเมนค่อยถ่าย
ล็อกอัตโนมัติเลย
ใช่ อันนี้ล็อกประตูอัตโนมัติให้เลยครับ โอเคครับ ก็คันนี้เป็น Commuter Euro ห้า นะครับ ก็วันนี้เรามาทดสอบตัวเสียงเตือนตัดร้อยนะครับ ตัดเสียงเตือนที่ความเร็วร้อย อ่า นี้เปิดไฟเลี้ยวได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเร่งไปที่ร้อยกันเดี๋ยวคันหน้ามีรถแป๊บหนึ่งอ่า เนี่ยครับ ไม่มีเสียงที่ร้อยอ่า ชะลอมาใหม่ โอเค เร่งใหม่อ่าเนี่ยไม่มีเสียงแล้ว แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยวได้ตามปกตินะครับ มีเสียงตามปกติอ่าให้ดูอ่ามีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ โอเค อ่า ดูความเร็วร้อยทีนึงอ่า โอเค เนี่ย ไม่มีเสียงแล้วนะครับ
จะเข้าห้องน้ำไปนะ
อืม
ก็คือใช้กุญแจสำรองคือล็อกได้ปกติมันจะล็อกไม่ได้
อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดรีโมทให้ดูครับอ่าอันนี้เข้า
มี Auto Lock ให้ด้วย
P ปุ๊บจะปลดล็อกให้เลยนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้สำคัญที่การเปิดล็อก เปิดล็อกปุ๊บก็จะติดขึ้นมาเลย ตัวนี้ก็เหมือนกับพวกรถยุโรปแหละ
อืมไฟมันก็จะโชว์เหมือนกันแล้วก็จะ
ครับผม ใช่ครับ ไอตัวตัวไฟไฟไฟหรี่
อ่า
หน้ารถ
อ่าไฟหรี่รอบคันสีแดง
อืม
ไอตัวทับทิมข้างหลังก็จะขึ้นมาครับ
อืมเหมือนรุ่นยุโรป
อืม โอเค
ครับ
หลบเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ออปชันนี้คุ้มมากพี่ มีต้อง ห้าหก อันอยู่ในตัวเดียว <laughs> ก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือกดรีโมทล็อกรถนะครับ อันนี้เรา ไม่ได้กดตรงนี้นะ กดรีโมทตรงนี้ขึ้นมา โอเค อ่ากดล็อกเนี่ย มันก็จะล็อกล็อกทุกบาน กดเปิดล็อกก็จะเปิดล็อกให้ทุกบาน คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้กุญแจสำรองอยู่ดอกที่มีรีโมทที่มาจากโรงงานแล้วก็พกติดตัวไว้ ก็กดตรงนี้ได้เลย ครับ
อ๋อได้ทั้งสองดอก
ใช่ แล้วก็อันนี้มีฟังก์ชันพิเศษที่เป็นอัปเดตล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือ เปิดประตูปุ๊บ ตัวนี้จะลดกระจกให้เพื่อสร้างช่องอากาศเวลาปิด มันจะปิดง่ายเราไปแต่ง วี ไอ พี มาไอช่องอากาศมันจะหายไปถูกเขาปิดทับไปหมดทำให้ปิดประตูยาก ปิดท้ายก็ยาก คราวนี้ถ้าเปิดท้ายเนี่ยมันจะลดลงทีสองบานเลยนะครับ หรือว่าถ้าฝั่งนู้นลงคนเดียวมันก็จะเปิดแค่ฝั่งนู้น
อืม
อ่าโอเค เดี๋ยวผมไปเปิดเปิดท้ายให้ดู แล้วเดี๋ยวสังเกตตรงนี้มันจะลดลงสองบาน
ลงสองบาน
ปกติรถตู้เวลาปิดมันต้องปุ๊บ
ใช่มันต้องมันต้องปิดแรงไงเพราะว่าบรรยากาศไง
มันจะ ใช่ อันเนี้ยมันจะลดลง
เนี่ยอ๋อ
เนี่ย ตอนนี้เวลาพี่ปิดประตู
อ๋อ
ครับ
ครับ เอาเอาด้วย
ร้อง
เอาด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นฟังก์ชันแล้วมีประโยชน์มากเลยถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ